สามีไม่เข้าใจอย่างคุณจูนเนี้ยเรียนแล้วแต่สามีไม่ยอมเรียนด้วย <laughs> สามีก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่แม่กำลังทำกำลังฝึกสมองลูกอยู่ทำให้ลูกมี EFD มีสมองที่ยืดหยุ่นมีสมองทองคำแต่สามียังไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณต้องการ คุณคาดหวังให้เขาเข้าใจ คุณคาดหวังให้เขา ไม่อารมณ์ร้อนใส่ลูก เมื่อเขาปี๊ดใส่ลูกเรา เรารับมือกับสถานการณ์นั้นยังไง เรายอมรับว่าเขาปี๊ดไปแล้วก่อนไหมดังนั้นจังหวะนี้ที่สามีของเราโวยวายใส่ลูกไปแล้วเราต้องยอมรับก่อนว่าเขาโวยวายไปแล้ว แต่หลังจากนั้นกูกำลังจะโวยวายสามีอีกทีนึงให้ลูกเราดูเนี่ยนะ เฮ้ยมันไม่ใช่เปล่าวะนึกออกปะเราต้องลดระดับความเครียดของเราลงก่อนเราต้องปล่อยวางว่าพ่อของลูกเป็นแบบนี้เดี๋ยวลูกจะเลือกเองว่าจะใช้วิธีการของแม่หรือของพ่อถ้าคุณแม่มีเอฟเฟกต์ดีจังหวะที่เขาเริ่มโตเขาจะเลือกตัดสินใจเชื่อในสิ่งที่เขาคิดเห็นแบบพ่อมาแบบพ่อกูไม่ค่อยชอบแบบแม่กูชอบมากกว่าเขาจะเลือกเป็นแบบเราเหมือนเราทุกวันนี้เราเป็นเหมือนพ่อหรือเป็นเหมือนแม่เราลองเช็คดูดีๆจังหวะนั้นเราก็ไหลความเป็นพ่อแม่เข้ามาอยู่ในตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกัน อย่าคาดหวังว่าให้เขาเป็น B ให้ได้เขายังเป็น A อยู่เราต้องการ B เราก็แค่ยอมรับว่าเขาเป็นเขาจังหวะนั้นคุณต้องใส่อะไรให้ลูกคุณแล้วจังหวะนี้ป๊าป๊าโวยวายเสียงดังเพราะป๊าป๊าน่าจะเครียดป๊าป๊าเครียดเลยโวยวายเสียงดังเวลาเขาโวยวายเสียงดังหนูชอบไหมลูก ไม่ชอบเลยเนาะดังนั้นถ้าไม่ชอบเลยเรามีวิธีการอื่นอีกไหมเวลาที่เราโมโห เราจะไม่โวยวายเสียงดังจะต้องทำยังไงได้บ้าง คุยกันใช่ไหมลูกเราสามารถพูดกันได้เนาะเราสามารถมาบอกมาม่าได้ว่าหนูต้องการอะไรไม่ต้องโวยวายก็ได้เนาะเวลาโวยวายเจ็บหูค่ะในสิ่งที่เราสอนน่ะเราต้องเอฟเฟกต์เล่นใหญ่เลยเราต้องขอบคุณใหญ่ให้เขารู้สึกว่าว้าวสิ่งที่เวลาที่มันทำตรงกันข้ามกับพ่อเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะตรงกันข้ามกับแบบที่พ่อทำ ไม่โวยวายกลับแต่เหมือน อัดอั้นต้องอดทนยอมรับใจเราอะฝึกใจเราหน่อยมนุษย์เรามันมีกิเลสทุกคนมันมีกิเลสอยากได้อยากมีอยากเป็นให้มันเป็นเวอร์ชันที่กูถูกใจเท่านั้นถูกใจเท่านั้นถ้าเราไม่เคยฝึกเราตายไปกับกิเลสเลยอะบางครั้งเราไม่ต้องโลภอยากได้เป็นสิ่งของหรอกแค่อยากได้มันคือกิเลสตัวเดียวกันอยากให้เขาถูกใจฉันมันคือความอยากได้โกยความสุขเข้าตัวเองดังนั้นถ้าคุณแม่จูนฟังตรงนี้คุณแม่จูนจะไม่อึดอัดอีกต่อไปเหมือนเวลาที่ลูกเราร้องเราหัวใจเราก็ไม่ดิ้นแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าการร้องไห้เป็นเรื่องปกติการโวยวายของเขาเป็นเรื่องปกติที่เขาหงุดหงิดดังนั้นเราปกติเปล่า เราปกติไหมจังหวะนั้นที่เขากรี๊ดกรี๊ดโวยวายขึ้นมาเสียงดังและเราไม่ได้ดั่งใจแล้วเราอึดอัดอัดอั้นน่ะที่เราพูดว่าอัดอั้นน่ะตอนนั้นเราก็โมโหเหมือนกันเห็นปะเรายังรู้สึกต้องเก็บเลย ดังนั้นคนที่เขาเก็บไม่เป็นคนที่เขาไม่เคยควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองเขาก็โกรธเหมือนกันเราก็โกรธเหมือนกันจังหวะนี้คุณ advance กว่าเขาเท่านั้นเองคุณเข้าใจว่ามันคืออะไรคุณเข้าใจว่าลูกเป็นยังไงคุณไม่อยากให้ลูกเห็นแบบนี้คุณเลยเก็บตรงนี้ไว้ความหงุดหงิดคุณก็ไม่แสดงออกมาดังนั้นคุณยอมรับในความอารมณ์ของตัวเองแล้วไม่ระเบิดถือว่าคุณเก่งกว่าเขาดังนั้นเขาเก่งน้อยกว่าเราเราต้องให้โอกาสในการปรับตัวเราต้องช่วยเขาด้วยเหมือนกันเธอกำลังโกรธเลยทีหลังเธอพูดก็ได้นะเธอพูดดีๆกับลูกก็ได้ไม่เห็นต้องพูดดังขนาดนี้เลยไม่เห็นต้องโวยวายขนาดนี้เลยรอบหน้าเราอยู่กันแค่นี้เอง เราช่วยแล้วเป็นกำลังใจช่วยเขาดิจังหวะนั้นคุณต้องเบาก่อนไหมช่วยพูดเบาๆกว่านี้หน่อยลูกตกใจก็พูดกับเขาไปรอบหน้าเขาจะเริ่ม advance มากขึ้นเออว่ะเออว่ะเออว่ะไม่จำเป็นต้องพูดดังก็ได้นี่ว่ะเออว่ะเออว่ะไม่เห็นต้องโกรธขนาดนั้นก็ได้นี่ว่ะเออว่ะเออว่ะเขาเออว่ะเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะเริ่มที่จะ ดีขึ้นเองเราที่เราทำกับลูกเรายังใจเย็นรอลูกได้แต่สามีเราเขาใช้ชีวิตมาเป็นตั้งกี่ปีแล้วสามีกี่ขวบแล้ว20-30แล้วไหมดังนั้นเขาใช้ชีวิตคุ้นชินมาตั้ง30ขวบแล้วไม่ให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยเหรอคะดังนั้นถ้าเขาอารมณ์ร้อนมาสามีเราอารมณ์ร้อนมาเราก็ต้องยอมรับว่าเออว่ะก็ไม่แปลกเพราะมึงใช้เวลาบ่มเพาะความอารมณ์ร้อนของมึงมาตั้ง30ปีวันนี้กูเพิ่งเรียนกับครูนิกกี้มามึงจะให้มันได้เดี๋ยวนี้เลยเออกูนี่ใจร้อนไปปะวะกูใจเย็นกับลูกได้อย่างเดียวแต่กูไม่เย็นกับสามีเนี่ยนะดังนั้นแปลว่าคุณเลือกปฏิบัติแล้วป่ะ <laughs> ถูกป่ะดังนั้นถ้าเกิดว่ามันยังเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ว่าเราไม่ยอมรับคนอื่นเราไม่ยอมรับสามีดูดิมันโตแล้วทำไมมันยังทำไม่ได้พูดหลายครั้งแล้วค่ะแต่ที่กับลูกเราพูดเป็นร้อยร้อยครั้งได้อะ เราเลือกปฏิบัติเปล่า ดังนั้นถ้าเราเลือกปฏิบัติแบบนี้ลูกเราก็จะเห็นเวอร์ชันเนี้ยทำกับสามีแบบเนี้ยแต่ทำกับลูกได้ใจเย็นเลยค่ะใจเย็นเลยค่ะ แต่กับสามีกับแม่ผัวนี่ไม่ได้เลยเงี้ย ยิ่งไปโวยวายเขาอะจังหวะนั้นอะ เราเนี่ยแหละอยากได้อยากได้ดังใจอยากได้ดังใจไปหมดต้องลองใหม่แล้วค่ะ คือเราต้องเห็นตัวเราเองให้มากขึ้นมากขึ้นจังหวะเนี้ยคุณแม่ไม่รู้ตัวว่ากำลังมีกิเลสอยากให้ลูกได้ในสิ่งที่เราคิดไว้ใครที่อยากจะเรียนเรื่องจิตวิทยาการเลี้ยงลูกและสร้าง EF ที่ดีนะก็ทักเข้ามาเรียนได้ใครที่อยากปรึกษาแก้ปมปรึกษาปัญหาชีวิตรู้สึกอยากปลดล็อกบางอย่างรู้สึกช่วงนี้มี mindset ผิดผิดเบี้ยวเบี้ยวอยากปรึกษานะคะอยากแก้ปมก็ทักเข้ามานะคะที่ LINE แอดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะกดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์เข้ามาได้เลยเนาะ